ซิปฟาร์มนะตอนนี้
เออจัดไปเพื่อน สวยสวยสวยแล้วกลางกลางกลาง อะไรของเขาครับเนี่ยอะไรของเขาครับเนี่ยมันอยากมีบท
Target locked.
ว่าไม่ไหวนั้น
เอาดิเอาดิเอาดิ
ไปช่วยเรา
เฮ้ยทำไมสิบตายกันไปสองคนอ่ะโอ้อะไรวะ
เบรกแตกเมื่อกี้
พาผมไปทำไม
นี่นี่นี่กดให้กดให้ผม
เออ
ติดฟาร์มอ่า
เดี๋ยวมึงเจอซิปฟาร์ม อะไรของมึงนี่
โอ้โดดไปกลางวงไอ้สลิมโอ้โดดไปกลางวงไอ้สลิมไอ้โง่เอ้ยดูโอ้โดดไปกลางวงไอ้สลิมไอ้สลิมไอ้โง่เอ้ย
เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่
เยี่ยซิปแม่ง0403มึงไม่คิดจะตายบ้างเหรอไอ้สัตว์
ไอ้ให้มึงตายคนเดียวก็พอแล้ว เฮ้ยใคร roam น่ะใคร
เนี่ย
roam น่ะ อ๋อฟอร์เรน roam เหรอ
แล้วใครออฟ
เฮ้ยผม roam เองฟอร์เรนไป off ผม roam เองผม roam เองรีบขายรีบขาย เฮ้ยคุณแม่งเยอะชิบหายปาเข้าแดงเลยเข้าแดงเลย
ให้มาเลย
เฮ้ยใจเย็นฟอร์เรนมัน3ตัว เฮ้ยเฮียแม่งเบล2แล้วปั่นจัดเลย
อยู่แล้ว
เฮ้ย
เอาดูดิ
โทษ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 
ตัดไปโอ้โห
ธนูลั่นธนูลั่น
<laughs> โอ้โห อะไรของมึงเนี่ย
ฟรีพ่อ
เออปีพองเฮ้ยปากดีว่ะเฮ้ยจัดมันดิมึงอะ
เออ
จัดมันดิ ระวังระวังเฮ้ยลิงมาลิงมาลิงมา
สวัสดีดิสัตว์
<laughs> ใช้ได้ <laughs> ลิงมาให้บัดดี
มึงโชว์โง่อย่างวะเหรอ
จะวิ่งตัดป่าทำไมคุณ
เออไม่ต้องอย่า
เออ เออ
ผมวิ่งกลางแม่น้ำผม
เออมันยิงกลางน้ำก็ตายดิครับ ใจเย็นนะฟอเรนนะ มันบินแล้วมันบินแล้ว มันจะบิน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  เฮ้ย เป็นไรลมตายถือว่า เดี๋ยวตอนบวกจริงๆค่อยขายนะ
โอ้ยพวกมึงอย่านะ
มึงอ่ะ มันไม่มีอันนั้นนะ ต่อได้นะคุณต่อได้นะฟอเรน โอ้โคตรแม่นเลย
ย้อนอย่างโยนอ่ะ
ขนาดคนอื่นเขาเลือกตัวมาโยนเขายังไม่โยนเท่ามึงเลยอ่ะ
แม่มึงตีคลิปให้ตายก่อนดีเหี้ย หัวตีคลิปตายสัตว์
เหมือนรีบแบบเหมือนรีบอ่ะ
ดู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 ไอ้สลิม
โอ้อะไรอะไรโอ้โหกูจะคิวต่างหาก ดักมาได้นั่นน่ะเออใช้ได้ เออ มันเข้ามาในป้อม
โอ้ยโง่ มาดิ
เออยอนแจก ยอนแม่งอย่าง
มาดิ
โดน
มาดิ
เฮ้ยมึงดูดิขนาดทิปยังได้คิวอ่ะ มึงอ่ะได้คิวอะไรเปล่าย้อน
เออโซโล่คิวมอทอนได้เต็มหลอดอ่ะโห
หน้าตา ป้อมก็แตกอ่ะไอ้สัส
เฮ้ยยอนยิงไปที่ยอนมึงอ่ะเห็นฮายาเตะไหมเลือดมันเหลือกระปิดเดียวเอง
Target locked.
โอ้มึงนี่มันความรู้สึกช้าไอเวน
อ้าวโดนลิง โดนลิงอ่ะแง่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 
แง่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  ทำตัวแบลด้วย
แง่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 
เอาตายหาอีก
กูก็เดินซื้อของอยู่วิ่งมาตีกูทำไมวะ
มึงมันโง่เกินไป
ตายสองอีกโอ้
โอ้ยต้องเอาให้ได้แล้วเนี่ยพอเล่นมา
โอ้ย
โอ้ใช้ได้ มึงดูซิปดิ double kill อ่ะโอ้ยย้อน
เออกูก็ double kill เหมือนกัน double kill ตายไอ้เหี้ย
double death อะเดี๋ยวมึงเนี่ย <laughs> double kill เหี้ย
แน่ได้คลิปด้วย
โอ้โหดีใจ ถอดคลิปเพื่อนได้ เฮ้ยบนว่ะคุณโอ้โหย้อนมึงนี่โยนอีกแล้วเล่นไม่ดูไม่ได้อะไรเลย ยิงป่ายิงลมไป
ดูอยู่ไม่เห็นไงหรอ
ไอ้เหี้ยนี่ง่วงนอนแล้ว ปากเริ่ม
นอนยังไม่นอนก็นั่งยันยาว
เงียบแล้วเริ่มหิวนมแล้ว
พวกมันโง่อ่ะเหี้ยไม่อยากพูดเยอะ
ไปแล้ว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 ยอนกูแย่อีกแล้วตาย ไม่ตายดีหรอกมึง
เรากูไม่มีตายหรอก 5 บาท
ยอนเอาที่ลิงอยู่แถวนั้น โอ้โห
อะไร อะไร
โอ้โหได้ดีเพราะมีเพื่อนมึงไงควาย
อย่างห่อนี่ ก็อยู่ตัวคนเดียวก็ยืนได้กูอะ
โอ้โหตัวคนเดียวก็ยืนได้
อย่างชอบอะ
ตาย หมาแม่งไม่ดูเหี้ยดูอะไรเลย โคตรโยนอ่ะมึงอ่ะ
มึงไม่กันกูลมโง่ไอ้เหี้ย
โอ้ยให้กูกันกูมึงอีก กูสตันไปแล้วเมื่อกี้กูพยายามบอกมึงทุกอย่างแล้วว่ามันมา มึงมันโง่
ลมไร้ประโยชน์ไอ้เหี้ย
อมคลิปอีก ไม่ผมเกือบแย่งบัฟฟ้าคุณแล้ว
ไร้ประโยชน์
นี่ถ้ามีฟอร์ไม่มีฟอร์เรนที่แพ้แล้วนะเนี่ยเจอยอนแบบนี้เนี่ย ยอนกืดๆแบบนี้เนี่ย ดูดิ3-1ก็ยังได้คิวหมดอ่ะ อ๋อเฮียลืม ดู
อะไรโอ้มัวแต่โม้อยู่นั่นน่ะแล้วพอตีกูหับพ่อไอ้สายกูว่าจะเลื่อนรถอะไรวะ
กูดูฟอร์เรนอยู่ กูช่วยฟอร์เรนก่อน
ถ้าเมื่อกี้กูไม่อมในตายกัน ยกแกงแล้ว
เออ กูก็ไม่รู้นะว่าโดนอะไรกัน มองแต่รถ โอ้ยไอ้โง่
ผมออกมาผมคิดว่าให้เตะ
ลิงมันมา
ไอ้
ผมออก
ลิงมันมาฆ่ากู
เหี้ย มึงอย่างโง่ให้มันเห็นดิเหี้ย
กูว่ากูได้ทำ damage เยอะกว่ามึงนะยอนตอนนี้ไอ้เวน
คิดไปเองมึงอะ
พี่สลิมมาเดินกับผม
ดูดิดูดิดูดิเงินยังเยอะกว่ายอนน่ะ
คิดไปเอง
ไปเองอะไรก็กูดูอยู่เนี่ย
โอ้ย 100 เดียวไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูหาคืนแป๊บหนึ่ง
ผมแทบไม่ได้คลิปเลยครับมีแต่เดินเติมเลย
ตายอีกแล้ว โคตรแหลมเลยมึงเนี่ย
อะไรฆ่ามันมันฆ่ากูคนเลยฆ่ามันมันฆ่ากู
เลยกำลังไปกำลังไปกำลังไปปิดได้หมดเลยระวังฮายาเตะลำ ฮายาเตะลำแล้วฮายาเตะลำแล้วต่อเลยต่อเลยต่อเลย
โอ้โดดไปกลางวงไอ้สลิมไอ้โง่เอ้ยดู เอาโอ้
กูแทงไงกูก็ต้องไปเอาพอเอาเคียวเอาฮายาเตะมันฟรี
เหี้ย โอ้ชี้หาย
เอ้ยทีเดียว
20แม่ง0403มึงไม่คิดจะตายบ้างเหรอไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมึงตายคนเดียวก็พอแล้ว มันไร้ประโยชน์ไอ้เหี้ย
หมุนเหี้ยอะไร406ไอ้สัตว์456
โอ้โห
เหี้ยเรียงอะไรนะมึง
สกอร์อะไรของมึง2-4-2โอ้โห สกอร์แม่ง ขี้กากกว่า โอ้โหขี้กากที่สุดเลยมึงเนี่ย คะแนนมึงเกิน3กูให้มึง50 บาทเลย
โอ้โห
เอ้ยกลางโดนว่ะ
เงินในบัญชีสั่นแล้วเนี่ย ว่ากูได้ว่ะเจอว่ะ
เฮ้ยมันจะตั้งใจเล่นแล้ววะคุณ
เมดของจริงเขารู้ว่าลิงไม่รู้
มันจะได้ เงิน50 บาทอ่ะ
ผู้สาห์รู้ว่าลิงให้แล้วไม่ได้เลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยช่วยด้ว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 ยแม่งเอ้ยไอ้เหี้ย
โอ้
โอ้ยอมไม่มาช่วยกูเลยกูล้มนะเว้ย
โง่จริง
แยกดันเป็น offlane เลย
โง่ไปตายซะไอ้เหี้ย
แยกดันเป็น offlane เลย
เอาไอ้เหี้ย
เอาไปด่าลูกค้าอีก
เงินก็น้อยกว่าพูดมากชิบหายเลยสัตว์
น้อยกว่าแล้วเหรอ กูตายเฉย เอาดิโชว์ดิมึง
หลบอยู่ในป่าหาพ่อมึงเหรอ เอา อย่างวะ
มันบินแล้วมันบินแล้วถอยมา ลิงขวา เฮ้ยเอ้ย ฆ่าลิงได้แล้ว
โหอะไรวะน่ะ บนดินอากาศอะไร
โอ้ยย้อนคืดๆนะ ตาย
ช็อตดาวไหน
อืม
โอ
โง่
้
ฮะ
ย
รู้จักไหมคำว่าช็อตดาวอ่ะเดี๋ยวจะสะกดให้ฟัง
โอ้โคตร ช็อตช็อตหรือชาร์จเอาดี
ช็อตลงช็อตดาวอะไร
ช็อตดาว
ๆช็อต
ชัดเลย
ช็อตหรือชาร์จ
กดไป
เออช็อตชักดาวเนี่ยมึง
ชาร์จก็ได้ไอ้เหี้ยขอโทษ
เออล่างคุณล่าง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 ดันล่าง
ทีกูมีคนเล่นเหรอวะ
โอ้โหแบกขนาดนี้ กูต้องถามว่าทีมกูมียอนด้วยเหรอดีกว่า
อ๋อเหรอ
เออผมไม่เห็นเลยอ่ะ
ฆ่าทั้งสามตัวไอ้เหี้ยมันได้ประโยชน์มากเหรอวะสามตัวกูอ่ะ
ยอนแม่ง
ให้นี่ฆ่าพวกมึงเหรอไอ้เหี้ย มึงก็รู้ใครจะได้บู กูต้องใช้บู
ให้ไปทำไมวะบุ
ไอ้เด็กเหม็น
กูมั่นใจว่ากูได้
หน้าหี
ประสบการณ์ยังอ่อนหัดประสบการณ์ยังอ่อนหัด
ต้องเอา dark ว่ะ
ไม่เอาไม่เท่
แล้วหนึ่งคน
เอามังกรก็ได้
มาดักนะ
เอา dark ก็ได้มันเอามังกรละ
เอ้ามึงทำอะไร
ยิงไปทำอะไร ยิงไปทำอะไร
ยิงโดนโง่
ลิงยังไม่ขึ้นนะคุณ
น่ะ
เรียบร้อย
เม็ดเดียวไอ้เหี้ยตาย
อุ้ยสวยได้ปะ
ผมมีเกิดผมมีเกิด
มาดิมาดิเหี้ยเอ้ย
ลิงยังไม่โผล่นะลิงยังไม่โผล่นะ ลิงเข้าย้อนแล้วลิงเข้าย้อนแล้ว
เอาไอ้เหี้ยมึงอย่าหลอนไอ้สัตว์
โอ้โหเหี้ย แล้วลมระดับตาไวอย่างกูนะกูเห็นหมดเลยเวน ไปแล้วไปแล้วจะพากูโยนแล้ว
โยกเลนมังกรโยกเลน
อืม พอดีพอดี
รถขยะเข้าบ้านใครวะ
พอดีพอดีพอดี เออลิงมาลิงมาไอย้อนเออไอย้อนขี้ไก่มึงเอาดิไร้ประโยชน์จริงๆมึงเนี่ย
ก็แบกไอ้เหี้ย แบก
โอ้แบกเบิกอะไรวะคะแนนมึงน่าจะอยู่ประมาณ3อะ
มั่นใจว่า
กูได้
คะแนนนำยอนแน่นอน
เออ
มึงเชื่อไหมกูได้50 บาทไอ้สัตว์มึงนำเลยไอ้เหี้ยตายตัวเดียวไอ้หน้าเม็ด
ตายตัวเดียว
ได้ 50 บาท กูรอเลย 4.1 ไป มันเกิน3ตอนที่5เหมือนเดิมเลยไอ้เหี้ย
เล่นมาตาแม่งได้ที่ห้าทุกตาไอ้เหี้ยนี่มึงไม่โยนมึงไม่รู้จะว่ายังไงแล้วอ่ะ
6.5ว่ะไอ้เหี้ยมึงเอามาเลย50 บาทไอ้สัส
เออใช้ได้
ดูคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้น้อยใหญ่ชาแนลด้วย เข้าใจไหม
สุดยอดไปเลย
ได้ได้ได้ไม่ได้
ได้ค่ะสุดยอด